สวัสดีเจ้า จ้าวป้าเจ้า <laughs> ตอนนี้มาก็อันเกือบเตียงประมาณเตียงป่ายเลยเตอะ เอาหลังสี่ซอกจากสองเซนเออแต่หนึ่งจุดสามเซนลง อากาศร้อนมาก แต่ก็บรรยากาศดีอยู่เจ้า มีเมฆมีฝนอะไรอย่างอยู่ ไปดูบรรยากาศนี่เจ้าดอยนางนอน เจ้า บรรยากาศรอบๆที่จ้าวป้านั่งตกจำอยู่กลางตรงนี่เจ้าเป็นน้ำเหมืองน้ำเหมืองน้อยเจ้า บรรยากาศดีขนาด โอเคเจ้า มาพอกำแรกเจ้าว่าจ้าวป้าจะได้ก็เจ้า มันมันเจ้า ปลาขาวปลาซิว แล้วก็ลูกปลาสร้อยข้างลายเจ้า ลูกปลาสร้อยข้างลายก็เริ่มใหญ่แล้วเจ้า ลูกปลาสร้อยข้างลายเจ้า โอ้ ปลาขาวป๊อกเจ้า ปลาสร้อยข้างลายกับปลานิลน้อยเจ้า ปลาสร้อยน้อยเจ้า ลูกปลาสร้อยปลาซิวปลาขาวเจ้า ปลาขาวป๊อกเจ้า ลูกปลาสร้อยข้างลายเจ้า ปลาแว่นเจ้า ปลาแว่นสี่ตัวเจ้า ปลาขาวเจ้า ปลาขาว ปลาสร้อยน้อยเจ้า ป๋าแว่นกับป๋าขาวเจ้า <laughs> ขาวโพโพป๋าแว่น โอ๊ย ป๋านิลเจ้า ลูกป๋าสร้อย ป๋านิลเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า ป๋าสะเด็ดกับป๋าสร้อยน้อยเจ้า ป๋าขาว ป๋าสร้อย ป๋าแว่นเจ้า ป๋าสร้อยกับป๋านิลน้อยเจ้า ลูกป๋าสร้อยข้างลายเจ้า ป๋าขาว ป๋าแว่นเจ้า ลูกป๋าสร้อยข้างลายเจ้า จ้าวป้าลองเอาหลังน้อยไปยกก่อเจ้า กำเดียวเข้าจัดนักเจ้า ป๋านิล ป๋าขาวเจ้า ตั๋วงามๆ เลยเจ้า ปลาแว่นปลานิลเจ้า โอเคเจ้า พอสำหรับคลิปวันนี้ก่อน สั้นๆเจ้า เพราะว่าช่วงบ่ายป๋าบ่เข้าเลย เดี๋ยวเราไปดูผลสรุปป๋าของจ้าวป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ว่าจ้าวป้าจะได้ก่อ ฝนก็เริ่มมาแล้วเจ้า นี่เจ้า ดอยนี่ฟ้าฮ้องมาแล้วเจ้า ตังเพก็ฟ้าฮ้องปู๊นค่ะ ฟ้าเริ่มมานี่ฮ้องแล้วเจ้า ป๋ามันถ้าจะฮู้ฝน มันก็เลยบ่เข้าจ๋ำไปเลยเจ้า โอเค เดี๋ยวเราไปดูผลสรุปป๋าของจ้าวป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า โอเคเจ้า มาถึงบ้านแล้วมาดูผลสรุปป๋าของจ้าวป้าเจ้า อึ๊บ ได้สักประมาณอ่ะ กิโลกิโลป่ายเจ้า โอ้ย นิดอ่า นี่เจ้า ปากน้อยเจ้าเดี๋ยวแปลงห้า โอเคเจ้ามาถึงบ้านละ <laughs> ฝนก็ห้องกลึงกลึงกลึงแดดก็ออกฝนก็ตกตังดอยเจ้าตังดอยจ้องอย่างมาฝนก็มา แดดก็ฮ้อนฮ้อนขนาดเจ้า ก็ถือว่าได้เยอะเจ้าเพราะว่าเอาจับหลักน้อยไปแต่น้ำมันน้ำมันใสอะเจ้า มันหัวฝนเลยเจ้าเพราะว่าได้ยินเสียงฟ้าห้องฟ้าค้างแล้วมันก็จะไม่ค่อยเข้าจำ ก็พอได้เยอะเจ้า นี่เจ้าได้สักกิโลป่าย โอเคเจ้าขอบคุณนักๆเจ้าที่ติดตามรับชมช่องเจ้าป้า มันเหมือนได้ป้ากันเตือบางทีไปก็เจ้าป้าก็บ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่ามันได้เจ้าได้น้อยก็บ่อยากลง แล้วป้ากันคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้าบ๊ายบาย